สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกร ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายน 2565 นะคะ ชาวธาตุดินนะคะได้แก่ชาวพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายนถึง 21 พฤษภาคมนะคะ ชาวกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 21 กันยายนนะคะ และชาวมังกรค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคมนั่นเองนะคะ ก็channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ค่ะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำนะคะ ให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่า ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ขอดูอดีตก่อนนะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ 9 ไม้เท้าค่ะ Temperance นะคะ Tower ค่ะ และเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะ คุยกับชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ โดดเด่นมากๆในชาวราศีธนูลัคนาธนู อาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรด้วยกันเองก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรน่าจะ เคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าไปไปกลับกลับนะ ไปไปกลับกลับนะคะ เทกันไปเทกันมานะคะ แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าเป็นปัญหา ที่อยู่ในความสัมพันธ์ยาวนานนะคะ ต้องเขาเรียกว่าต้องมีการปรับเข้าหากันก็จริงนะคะ มีการเขาเรียกว่า ประคับประคองนะคะ พยายามที่จะปรับเข้าหากัน พยายามที่จะแก้ไขนะคะ แต่ก็ ไม่มีประโยชน์อะไร หมายถึงว่า จะเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆที่เคยผิดที่เคยทะเลาะกันที่เคยทำให้กันเสียใจนะคะ หรือบางคนนะคะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าไปไปกลับกลับเทกันไปเทกันมาเดี๋ยวรักๆเดี๋ยวเลิกๆอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ในอดีตที่ผ่านมานั้นไม่รู้สึกว่าความอดทนของใครคนใดคนหนึ่งมันถูกระเบิดนะคะมันถูกระเบิดออกมาแล้ว ความสัมพันธ์นี้มันอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ ทนมานานนะคะ เจ็บมานานนะคะ ทุกข์มานานนะคะ อยู่ตรงนี้มานานเหลือเกิน จนมันเขาเรียกว่าถึงขีด สุดของความอดทนนะคะ สิ้นสุดความอดทนนะคะ ความสัมพันธ์ระเบิดทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าเมื่อ เนี่ยค่ะไพ่ Tower ขึ้นมา ความสัมพันธ์เปราะบาง ความสัมพันธ์อ่อนแอนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่อัดอั้นมานานแล้วไม่ไหวแล้วนะคะ ถึงจุดสิ้นสุดถึงจุดแบบ จุดระเบิดจุดเดือดจริงๆแล้วมันก็ระเบิดออกมาเลยอะค่ะ พังทลายตรงนั้นเลยอันนี้นะคะ ก็เลยทำให้ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ต้องเขาเรียกว่าระเบิดความสัมพันธ์แล้วก็ เขาเรียกว่าเก็บเศษหัวใจของตัวเอง นะคะ กลับมากอดกลับมาเก็บกลับมารักษาแผลใจ นะคะ ประมาณนี้ก็ได้เนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนั่นเองค่ะ ก็ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ สามารถสคริปข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 เมษายน 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะ หลังจากที่โอเคระเบิดความสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจุยกระจายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นยังไงต่อเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่7ถ้วยค่ะ ไพ่10เหรียญนะคะ The Moon และเป็นไพ่ King ถือเหรียญค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะ 16-30 เมษายน 2565 นี้นะคะ ไม่รู้สึกว่าหลังจากที่โอเค หลังจากที่คุณระเบิดความสัมพันธ์แล้วโอเคเราออกมานะคะ กลายเป็นคนโสดนะ มีคนเข้ามาค่ะ มีนะ มีเข้ามาเยอะด้วยนะคะ มีเข้ามาเยอะด้วย เยอะมากมาย มีเขาเรียกว่าตัวเลือกทางเลือกเข้ามาทางคุณเยอะแยะมากมาย แต่ให้คุณระมัดระวัง ว่านะคะคนที่เข้ามานั้นนะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเป็นคนที่เขามีเจ้าของแล้ว มีครอบครัวแล้วนะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือถ้าหากว่าไม่ใช่คนที่มีเจ้าของเข้ามาก็จะเป็นคนที่เจ้าชู้ค่ะเป็นคนที่เขาเรียกว่าคบหลายคนคบเผื่อเลือกอะไรประมาณนี้นะคะนะจะให้เราเข้าไปเป็นตัวเลือกทางเลือกเป็นช้อยนะคะเป็น เขาเรียกว่าเด็กในสต็อกของเขาอะไรประมาณนี้นะคะต้องระมัดระวังให้ดีนะคะมันรู้สึกว่าช่วงเวลานี้ นะคะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะเขาเรียกว่าจริงจังกับใครนะ เปิดใจให้กับใครก็ตามนะคะ ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนะคะที่จะเปิดใจ หมายมองว่าให้คุณอยู่นิ่งๆเพราะว่าคนที่เข้ามานั้นหนึ่งอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วเป็นคนเจ้าชู้นะ เป็นคนที่รักเผื่อเลือกหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้คลุมเครือเปิดเผยไม่ได้ นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า กลับไม่ได้ไปไม่ถึงเป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นแค่คนคุยค่ะแต่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนประมาณนี้เลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในส่วนของ outcome นะ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า outcome มันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมนะคะ outcome ใบแรกเป็นไพ่ The High Priestess ค่ะ ไพ่10ไม้เท้านะคะ ไพ่7ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่7เหรียญนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรอาจจะมีคนเข้ามานะคะหาคุณเนาะมีคนเข้ามาแน่ๆเลยนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุเดียวกันกับคุณนะชาววันจันทร์ค่ะชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้นะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักนะคะ มีแน่นอนมีคนเข้ามาแน่นอนมีตลอดนะตั้งแต่ช่วงระยะเวลาที่คุณโสดนะในเดือนนี้เดือนเมษายนเนี่ยจนถึงสิ้นเดือนเลยไปจนถึงเดือนพฤษภาเลยก็ได้ มีคนเข้ามาค่ะแต่ว่าไม่รู้สึกว่าคุณน่ะ จะไม่ได้เปิดใจหรอก จะไม่ได้เปิดใจหรอกกำแพงคุณสูงมากเลยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่มันแย่มากๆนะคะแล้วเหมือนกับว่ากว่าที่เราจะหลุดออกมาได้กว่าที่เราจะ เข้มแข็งได้นะคะ มันต้องใช้เวลา แล้ว เวลาที่คุณใช้นั้นมันเยอะมากจนคุณกลายเป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคุณรู้สึกว่าความรักสำหรับคุณมันเหนื่อยมันหนักนะคะแล้วก็ อย่างที่เมย์บอกว่ามันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดี คนที่เข้ามาก็อย่างที่บอกว่าก็ไม่ได้ดีอะค่ะนะคะ ก็มีแต่คนเจ้าชู้ มีแต่คนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์ มีแต่คนที่เข้ามาแล้วความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนพัฒนาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้ว แล้วให้เราไปแบบเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกเป็นมือที่3เราอาจจะกลายเป็นมือที่3โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะคะ ตรงนี้ไพ่บอกว่าให้รอไปก่อน อย่าเพิ่งที่จะเปิดใจ อย่าเพิ่งที่จะมีความรักใหม่นะคะ ให้อยู่กับตัวเองมีความสุขดีกว่าเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ขอไพ่ให้คำแนะนำหน่อยนะคะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่9เหรียญเห็นไหมไพ่บอกว่าโสดสวยโสดหล่อและก็รวยมากไปเลยดีกว่านะคะ มีความสุขกับตัวเองดีที่สุดนะคะ ไพ่คิงถือถ้วยค่ะ ไพ่แนะนำว่าให้ระมัดระวังนะคะเนาะระมัดระวังคนที่มีเจ้าของแล้ว ระมัดระวังคนที่ถือถ้วย2ใบ คนที่เจ้าชู้ เจ้าคารมนะคะ ปากหวานนะคะ รักทุกคน ใจดีกับทุกคนนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าเขาใจดีอ่ะ เขาเป็นคนใจดีอ่ะ แต่เขาไม่ได้ใจดีกับเราแค่คนเดียว เขาใจดีกับทุกคนเลยนะคะ ดังนั้นอย่าไปเป็นตัวเลือกนะคะ ไพ่1เหรียญค่ะ ให้โอกาสตัวเองนะคะได้เขาเรียกว่าได้อยู่กับตัวเองให้มากที่สุดนะ เริ่มต้นใหม่กับตัวเองก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น ไพ่เหรียญเป็นไพ่ของธาตุดินนะคะ ดังนั้นให้เริ่มต้นใหม่กับตัวเองก่อน ให้หัดที่จะเห็นถึงคุณค่าแล้วก็รักตัวเองก่อนนะคะ และเป็นไพ่4ไม้เท้าค่ะ ไพ่บอกว่า ในเรื่องของความรักนะคะ ให้ดูไปนานๆนะดูไปนานๆนานๆแบบนานๆเป็นปีเลยนะคะ ตรงนี้นะ เราต้องมั่นคง มีความมั่นคงในจิตใจก่อนนะคะ เขาเรียกว่า สิ่งที่คุณต้องการณตอนนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่จักรวาลที่จะให้คุณณตอนนี้ไม่ใช่ในเรื่องของความรัก เป็นเรื่องราวของความมั่นคง การงาน การเงิน ที่คุณจะต้องเขาเรียกว่าหยิบจับก่อน เอามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ คือให้โฟกัสความสุขความสำเร็จของตัวเองก่อน อย่าเพิ่งโฟกัสในเรื่องราวของความสัมพันธ์หรือว่าในเรื่องราวของความรัก เพราะมันยังไม่ใช่ช่วงจังหวะ แล้วก็เวลาที่ดีที่จะได้เจอคนที่ดีนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับใหม่มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ